คุณแม่แจ้งข่าวเศร้าน้องเดตันวัย2 ขวบป่วยโรคหายาก MLD ค่ารักษา 140 ล้าน พัฒนาการถดถอยจากไปอย่างสงบข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆย้อนไปก่อนหน้านี้นะคะเมื่อเดือนมกราคมปี 2568 เดตันน้อยสู้แชร์เรื่องราวของน้องเดตันระบุว่าตอนนี้ผมอายุ 2.4 ขวบคุณหมอบอกว่าผมเป็นโรคร้ายแรงโรคหายากมากๆค่ายาและการรักษาแพงถึง100 กว่าล้านบาทเกินกว่าที่พ่อแม่ผมฐานะปานกลางมนุษย์เงินเดือนธรรมดาจะหาทางรักษาได้โดยโรคนี้ให้เวลาได้อยู่กับพ่อแม่พี่ชายอีกแค่ไม่เกิน2 ปีพัฒนาการของน้องจะถอยลงทุกระบบอาจจะนั่งไม่ได้กินกลืนไม่ได้จนถึงอาจจะหายใจเองไม่ได้ในที่สุดซึ่งล่าสุดนะคะวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 เพจ Facebook เดตันน้อยสู้ก็โพสต์ข้อความค่ะระบุว่าแม่และป๊าได้ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายกับลูกเกือบทั้งคืนแม่อ่านนิทานที่ลูกชอบเปิดเพลงที่ลูกชอบฟังแล้วป๊าก็สวดมนต์ให้ลูกจากไปอย่างสงบตามธรรมชาติหลับให้สบายนะลูกไม่ต้องเจ็บต้องปวดอีกแม่รักลูกสุดหัวใจเดตันไปวิ่งเล่นบนสวรรค์ก่อนแล้วกลับมาเป็นลูกแม่แบบแข็งแรงแข็งแรงนะครับ 31072025 2:06 น.และต่อมาเพจ Facebook คสรสตอรี่ได้แชร์โพสต์ของคุณแม่น้องเดตันระบุข้อความว่า MLD โรคผิดปกติโรคผิดปกติทางพันธุกรรมที่พบได้ยากมากค่ารักษาประมาณ140 ล้านบาทน้องเดตันเกิดมาอย่างแข็งแรงและมีพัฒนาการดีตามวัยจนอายุประมาณ2 ขวบน้องมีพัฒนาการที่ถดถอยคุณพ่อคุณแม่พาไปตรวจจึงรู้ว่าเป็นโรคนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณ 2:00 นน้องได้จากไปอย่างสงบขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของน้องเดตันด้วยนะคะเดตันน้อยสู้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ